มาถึงที่ทำงานแล้วครับ เนี่ยทางแคบๆอุ้ย มีกล้องวงจรปิดด้วย ดีเถอะวะ นี่นี่มันสายไฟ เอาสูบลงก่อน
เอาลงก่อน ไอ้ปืนใหญ่
เอาปืนใหญ่ลงก่อนครับ
ใหญ่อัด
นี่เตรียมสูบมาเลยครับ
ในจอเดี๋ยวจอ ในจอ ไอ้จอไปเว้ย
โอ้ มีแต่คนแข็งแรงเลยวะ สองคนนี่ก็พอมั้ง เร็บเร็บโอ้แบกเลยครับ ไว้แถวนี้ก่อนแหละ ตรงเลยครับ บนลาดยางคอนกรีตนี่แหละ เฮ้ย ไม่ได้ดึงเบรกมือไว้ด้วยนี่ โอ้ยทางโคตรแคบอะ ไปได้ไหมเนี่ย ไม่ติดไม่ติดหัวเก๋งว่ะแซม ฮะ
เราข้ามเราได้ไหม
เออ ดูฝั่งดูฝั่งนู้นนี่นะ
หน่อยถ้าผมบิดไปมันรุนของเขา
อันนี้ตีนหัวเก๋งไหมนี่ ถอยถอยเอาไม่ดีบ่สวิง ถอยเอาดีกว่าลบ ถอยเอาดีกว่า ไปข้างหน้ามันติดอันนั่นแหละ ถอยไปถอยไป เออถ้าทางนี้ไม่ติดหัวเก๋ง ได้ได้ฝั่งนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนมันจะชนไหมเนี่ย ไปเลยไปก่อนไปก่อน ชนวะเดี๋ยวเดี๋ยว ชนวะ ถอดออก มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดินหน้าก่อนเดินหน้ามาก่อนติดอันนี้ ถอด
เดี๋ยวไปนิดนึงวนเลย วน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  ลงมาดิ
ไม่ได้หรอกติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดลงมานิดนึงได้เลย
ติดที่จับ แคบเกิน โอ้ ติดป่ะติดตรงนี้เลยเนี่ย ไปไม่ได้หรอก ติดนี่
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดออก
ช่วยแม่หนึ่งครับ
เริ่ม
ต้องถอดไหมนะ
ต้องถอดแหละ
เริ่มเลยเกี่ยวเลยได้
ฮะ
ปลายนี่ออกได้เลย ที่แล้วที่วะ ที่ไอ้ปลายนี่ออกได้เลย
ไม่มันติดเหล็กอันนี้ดิ
เหล็กมันไม่ถึงหรอก
นี่
ไปไปไป
ได้